กราบสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่กับช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้จะพูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำนะครับผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยได้ยินคำว่าสมเด็จหรือเปล่านะครับ คนที่อยู่แบบสมเด็จเพื่อนๆเคยได้ยินคำพูดนี้ไหมครับนะสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับนะ สำหรับคนที่อยู่แบบสมเด็จเนี่ยมันเป็นคำพูดเมื่อสมัยก่อนนะครับนะในเรือนจำบางขวางผมไม่รู้ว่าที่อื่นเขาเรียกกันหรือเปล่านะครับนะในเรือนจำบางขวางเนี่ยเขาจะเรียกคนประเภทหนึ่งว่า สมเด็จนะครับนะอยู่แบบสมเด็จนะครับเราลองมาฟังกันดูนะครับว่าชีวิตของคนที่อยู่แบบสมเด็จเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันยังไงนะครับคนที่อยู่แบบสมเด็จนะครับนะไม่ใช่พ่อบ้านไม่ใช่หัวเรือไม่ใช่ขาใหญ่นะครับนะเขาจะอยู่แยกออกไปอีกต่างหากนะอีกระบบหนึ่งใช้คำว่าระบบหนึ่งแล้วกันคืออยู่ในเรือนจำเหมือนกันอยู่ในแดนเหมือนกันครับแต่เขาแยกออกไปต่างหากนะส่วนมากก็จะเป็นนะครับข้าราชการระดับสูงนะครับนะเป็นคนที่เคยมีอำนาจอยู่ข้างนอกเป็น ตำรวจยศใหญ่ๆนะครับเป็นข้าราชการซีเยอะๆนะครับนะเป็นผอ.เป็นอธิบดีนะครับเป็นข้าราชการนะครับที่มีอำนาจข้างนอกนะครับ มากนะครับแล้วทำความผิดเข้าไปอยู่ในเรือนจำบางคนเนี่ยก็รู้จักเจ้าหน้าที่ในเรือนจำด้วยซ้ำไปนะครับนะ แล้วประเด็นต่อมานะครับคนที่จะใช้ชีวิตแบบสมเด็จเนี่ยนะครับญาติต้องถึงไม่ใช่ถึงธรรมดานะครับถึงจนเหลือนะครับชีวิตประจำวันของคนที่เป็นสมเด็จเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังนะครับนะ เวลาเช้ามาอย่างนี้นะครับเขาตื่นมาอย่างเงี้ยเขาก็จะมีนะครับคนที่คอยดูแลคนที่คอยดูแลเนี่ยจะมีแค่ หนึ่งถึงสอง คนนะครับไม่ได้อยู่กันเป็นบ้านนะครับนะแตกต่างจากบ้านนะครับแตกต่างจากบ้านโดยสิ้นเชิงนะครับมีแค่คนดูแล หนึ่งถึงสอง คนนะครับเขาเรียกว่าคนใกล้ชิดคนคอยดูแลแล้วกันนะครับ หนึ่งถึงสอง คนนะครับเก็บที่นอนให้นะครับเอาที่นอนลงมาตากนะครับนะเตรียมน้ำไว้ให้อาบนะครับหลังจากเขาอาบน้ำตอนเช้าแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็จะเดินไปกินกาแฟกับเจ้าหน้าที่หน้าแดนนะครับโดยหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับเดินไปกินกาแฟกับเจ้าหน้าที่หน้าแดนนะครับนะแล้วก็นะครับเจ้าหน้าที่ก็จะเหน็บหนังสือนะครับกีฬาเหน็บหนังสือพิมพ์เหน็บนิตยสารนะครับเข้ามาให้อ่านอ่าเขาก็จะอ่านหนังสือกีฬาอ่านหนังสือพิมพ์ไปนะครับนะหลังจากนั้นก็จะมากินข้าวข้าวเนี้ยส่วนมากจะเป็นการผูกปิ่นโตนะครับพูดง่ายๆก็คือมีข้าวที่เข้ามาส่งตลอดนะครับนะเป็นแกงซื้อเป็นแกงจากข้างนอกนะครับนะเข้ามาส่งให้ตลอดนะครับนะเขาก็จะกินนะครับแล้วก็จะแบ่งให้ นะครับ คนที่ดูแลเขาเอาไปกินนะครับนะ ทีนี้นะครับถามว่าคนที่เป็นสมเด็จเนี่ยมีหน้าที่ทำไหมนะครับเขาไม่ทำอะไรเลยนะครับนะเขาจะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆไม่ใช่เสมียนกองงานนะครับปกติเนี่ยบางคนเนี่ยเป็นพ่อบ้านก็ไปเป็นเสมียนกองงานนะบางคนเป็นซาเวียบางคนอยู่ในบ้านใหญ่ก็จริงนะครับนะก็ต้องขึ้นกองงานถูกจำแนกกองงานไปนั่งทำงานนะครับนั่งเย็บรองเท้านั่ง ทำงานนะครับตามกองงานต่างๆเหมือนกันแต่สมเด็จเขาจะไม่ทำงานนะครับเขาจะไม่มีหน้าที่ประจำนะครับเวลาว่างๆเงี้ยเขาก็จะหางานมาทำแกะสลักไม้นะครับนะปั้นนั่นปั้นนี่นะครับนะหรือบางคนชอบเขียนหนังสือบางคนชอบวาดรูปวาดอะไรก็ทำไปนะครับนะพอตอนบ่ายเนี่ยก็จะเล่นกีฬากับเจ้าหน้าที่นะครับตีเปตองนะครับนะหรือว่าวิ่งออกกำลังกายนะครับขึ้นเรือนนอนก็จะมีคนปูที่นอนให้นะครับนะแล้วคนที่ดูแลสมเด็จเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งคนหรือสองคนก็แล้วแต่นะครับนะคนที่ดูแลสมเด็จเนี่ยก็จะไม่ได้ขึ้นกองงานนะครับปกติเนี่ยถ้าอยู่ในบ้านเนี่ยนะถ้าเป็นระดับพ่อบ้านบางทีพ่อบ้านเองก็ยังต้องทำงานนะครับนะแต่สมเด็จเขาไม่ต้องทำงานและที่สำคัญคนที่ดูแลสมเด็จก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นกองงานเหมือนกันนะครับนี่คือสมเด็จจะใช้ชีวิตประมาณนี้นะครับความแตกต่างนะครับของคนที่อยู่แบบสมเด็จหรือว่าถูกเรียกว่าสมเด็จเนี่ยนะครับแตกต่างจากพ่อบ้านแตกต่างจากหัวเรือตรงไหนนะครับ คำว่าหัวเรือหรือว่าพ่อบ้านเนี่ยส่วนมากจะเป็นการผลักดันตัวเองนะครับขึ้นมามีอำนาจนะครับนะแล้วก็หาเงินเลี้ยงลูกบ้านนะครับนะหาเงินเข้าไปในบ้านนะครับมีการจัดสรรผลประโยชน์กันนะครับนะแต่สมเด็จเนี่ยเขาอยู่เหนือกว่านั้นนะครับคำว่าเหนือกว่านั้นก็คือเขาไม่ยุ่งเกี่ยวนะครับใครจะยกบ้านแทงกันบ้านจะขายยาบ้านไหนจะขายหมึกบ้านไหนจะ เปิดบ่อนเขาไม่สนใจนะครับตรงนั้นนะครับเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับนะเขาก็อยู่ของเขาไปนะครับนะคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับนะเรียนหนังสือบ้างนะครับทำงานอดิเรกบ้างนะครับอยู่ในแดนนะครับนะใครจะย้ายแดนใครจะขึ้นซอยยกบ้านแทงกันไส้แตกนะครับพ่อบ้านจะเปลี่ยนตัวนะครับหรือว่าบ้านไหนจะแตกอันนั้นก็เรื่องของคุณนะครับสมเด็จไม่เกี่ยวนะครับคนที่อยู่แบบสมเด็จเขาจะอยู่เหนือการ ขัดแย้งอยู่เหนือผลประโยชน์นะครับมันแตกต่างจากขาใหญ่ถ้าขาใหญ่เนี่ยออกแนวจะวุ่นวายหน่อยๆนะครับนะเวลาเป็นขาใหญ่ในแดนเนี่ยนะครับเวลาใครมีเรื่องมีราวเนี่ยบางทีขาใหญ่ก็ต้องไปเคลียร์ขาใหญ่ก็ต้องไปนะครับจัดสรรให้เฮ้ยบ้านนี้เปิดบ่อนบ้านนี้ขายหมึกอย่าทะเลาะกันนั่นนี่นู่นแต่สมเด็จเนี่ยจะอยู่คนละเลเวลนะครับนะอยู่คนละเลเวลอยู่คนละแบบนะครับนะสมเด็จหรือว่าคนที่ถูกเรียกว่าสมเด็จเนี่ยเขาจะไม่ยุ่งเลยนะครับใครจะขายยาใครจะขายหมึกขายอะไรเนี่ยคือเขาไม่แตะต้องนะครับเขาไม่สนใจตรงนั้นเขาไม่ไปเดินเก็บหนี้ไม่ไปเดินเก็บยอดนะครับนะเขาอยู่ของเขานะครับนะมีคนคอยดูแลคนคอยดูแลก็ดูแลทุกเรื่องนะครับแล้วก็ มีเงินเดือนให้นะครับนี่ก็คือเรื่องราวของ คนที่ถูกเรียกว่าสมเด็จนะครับหรือว่าเรียกว่าอยู่แบบสมเด็จในสมัยก่อนนะครับนะเขาจะเรียกกันเฉพาะในเรือนจำบางขวางซึ่งที่อื่นผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับแล้วส่วนมากก็จะเป็นคนที่มีอัตราโทษสูงๆนะครับนะญาติจะส่งเสียเงินเข้ามานะครับนะไม่ต้องย้ายแดนไม่ต้องย้ายเรือนจำนะครับนะนี่ก็คือเรื่องราวของคนที่ถูกเรียกว่าสมเด็จนะครับในเรือนจำบางขวางสมัยก่อนนะครับต้องบอกว่าสมัยก่อนเพราะว่าสมัยปัจจุบันนี้ผมไม่รู้ว่าเขายังเรียกกันอยู่หรือเปล่านะครับนะ ถ้าให้ผมตีความหมายแบบรวมๆนะครับนะสรุปให้เพื่อนฟังแบบรวมๆก็คือคนที่นะครับอยู่แบบสุขสบายมีคนคอยรับใช้นะครับนะแล้วอยู่เหนือการขัดแย้งนะครับนะไม่มีผลประโยชน์นะครับนะใครจะย้ายแดนใครจะถูกแทงใครจะแย่งกันขายยาใครจะแย่งกันเปิดบ่อนเขาไม่สนนะครับนะและที่สำคัญเขาเข้าถึงเจ้าหน้าที่ได้นะครับนะพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ได้นะครับบางคนนั่งกินข้าวกับเจ้าหน้าที่ด้วยซ้ำนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของคำว่าอยู่แบบสมเด็จนะครับหรือคนที่ถูกเรียกว่าสมเด็จนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆจากใจจริงครับผม